สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะครับประตูมิติในวันนี้ฮะก็จะเป็น Prismatic Party นะครับก็จะได้รับ Augment Prismatic ทั้งเกม สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 100,000 คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า 5 ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย มาฮะ Prismatic อันแรกครับ มี Spoil Ball นะฮะน่าสนใจไม่ก็ Build a Bus ตรงนี้เนี่ยมันมี 4 ดาวปลดขึ้นมานะสำหรับ patch นี้นะฮะน่าลองดีเหมือนกัน เราได้ 3 ดาวมาแล้วก็หาเองอีก9 ตัวอ่ะลองดู แต่ต้องเป็นตัวที่แบบแทบจะไม่มีคนเล่นเลยนะฮะโอ้โหแล้วได้ Jax มาแบกก็ไม่ได้เอาไป 3 ดาวมาแบกยังไงก่อนอย่างน้อยฮะเอามาแทงได้ครับอ่ะมาลองดูไอ้นี่กันอวันนะครับมีตัว Jax เพิ่มเติมไหมไม่มีฮะมีแอสนะครับมาเป็น Multi Striker อ่ะเปิดได้เลยนะเนี่ย เจอกับ Prismatic อ่ะแล้วมี Jax 2 ดาวโอเคผมเลิก <laughs> ล้มเลิกทำ4 ดาวแล้วขาดอีกบานเลยผมไปลงเลเวล4ดีกว่านะฮะอย่างน้อยเอามาแทงต้นเกมนะครับแล้ว Jax ก็ไม่คิดว่า4 ดาวจะช่วยแบกอะไรได้มากนะไม่รู้เหมือนกันไม่เคยลอง ก็เดี๋ยวเราไปเล่นปกติแล้วกันนะฮะไม่ Multi Striker ก็ Chrono ฮะไหนๆได้ Jax มาแล้ว ตอนนี้ก็เปิดปาชั่นขั้นหนึ่งฮะได้เกราะได้ต้านเวทเล็กน้อย Jax ก็ได้เกราะได้ต้านเวทเอามาเป็น damage ได้นะก็เดี๋ยวแค่เน้นใส่ของถึกแล้วกันครับเอามาแทงแล้วเดี๋ยวท้ายเกมเราไปหาตัวแบกจริงจังกันอ่ะในรอบนี้ฮะเรามี3 ดาวก็ยิงยาวไป มีชามฮะ Magic Mirror นะครับก็จะได้รับตัว1ดาวที่เราใช้งานในรอบที่แล้วนะครับมาเป็น S นะครับขึ้นมาเป็น2ดาว เก็บเงิน20ฮะเดี๋ยวเรายิงยาวกันนะครับรอบนี้ฮะเจอกับ Witchcraft นะฮะแต่จะได้มาเป็น Eldritch Emblem damage เหมือนจะยังไม่ค่อยมีฮะ Poppy 2ดาวเฉยๆ ส่วน item ฮะหลงเหลืออยู่ก็จะเป็นเสื้อนะฮะเดี๋ยวผมทำเป็นกากอยแล้วกัน เราจะได้โบนัสความเสียหายฮะเป็นเวทนะครับอ่ะเชนฮะมาแทนป๊อปปี้ครับแล้วก็ลงเป็นอาริฮะเป็นอาเคด้าขั้นหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเรา buff ไปที่ AD แล้วกันนะฮะมันจะได้ค่าความทนทานหน่อยให้ Jax ได้ยืนได้นานฮะแล้วก็ใส่กากอยเข้าไปเอาความถึกเอาโบนัสความเสียหายนะฮะ ทีมนี้เป็นเอลดิทนะครับแต่ emblem ออกมาเป็นฟอร์สก็กำลังสะสมตัวอยู่นะซึ่งต้นเกมเอลดิทก็ทำงานได้ค่อนข้างดีฮะอย่างน้อยมาช่วยแทงมาช่วยโจมตีก็ได้ damage อยู่แต่เรามี Jax 3ดาวก็ยิงยาวไปก่อน มากันต่อฮะเก็บเงิน30ครับรอบนี้ฮะเจอกับทีมยังไม่เปิดภาษาฮะเก็บตังค์อยู่แล้วก็มีเด้งเลือดฮะเป็นอัคเวนนะ1ดาวล้วนก็เรียบร้อย มาลองดูไอเทมเพิ่มเติมกันนะฮะ มีเป็นน้ำตาเพิ่มขึ้นมา ซึ่งจะทำเป็น Hand of Justice ก็ได้ แล้วก็ดาบ โอเค มันก็จะเป็นไอเทมของคามิลได้นะฮะ แต่ตัวอยู่ค่อนข้างไกลเลย อาจจะโยกไปทางคาม่าก็ได้ฮะ เน้นไปทางโครโน ผมไม่แน่ใจตัวอะไรจะมา ซึ่งน้ำตาเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน ยังไม่ทำ Hand of Justice นะฮะ มี charm ครับในรอบนี้ฮะก็จะได้เงิน 1 ทองกับ 50 HP แล้วก็เดี๋ยวเราไปกันที่เวล 6 เลยดีกว่าฮะ ผมไม่รอแล้ว ผมต้องการตัวแบกแบบจริงจัง จะได้ทำไอเทมไม่ถูกอะตอนนี้น้ำตาเรากักไว้ ถ้าคาม่ามาก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโชจินฮะ และหาคาถามาอันหนึงเป็นโมเรโรก็ได้ ส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับเอลดิทครับเอลดิท5แล้วเลยครับ ตัวอัญเชิญออกมาเป็นเมาไฟครับ ซึ่งจะไหวหรือเปล่าในรอบนี้ฮะ กากอยยังเอาอยู่หรือไม่ครับมีซินด้าฮะนาชอทุสซึ่งยังพึ่ง1ดาวครับ แล้วก็เรียบร้อยเก็บแดวด้าไปชนะไปครับ Augment ที่2ฮะมีมาสแมนน่าสนใจมากเลย เราจะได้ Sniper Focus ได้ฟิตโบนแล้วเรามี IE นะฮะ ซึ่งจะเป็นของคาริสตาก็ได้เหมือนกัน และเน้นไปทาง Multi Striker เอาตีเบิ้ลแทน หรือว่าถ้าเน้นในตอนนี้ผมอยากได้ไอเทมให้แจ็คเพิ่มเติมก็ไม่ Final Ascension จะเป็นของแท้งอะฮะอ่ะขอเอาณปัจจุบันก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นของแท้งเพิ่มเติมมาแบบถึกๆหนาๆมาเลยฮะ ได้ทั้งกันเวทกันกายภาพครับ แล้วก็ไปเพิ่มโบนัสความเสียหายเวลาโจมตีด้วย skill แทนฮะ อ่ะ ลองดูนะครับ ให้ตัว 3 ดาวของตันไปก่อน ของที่เหลืออยู่ก็ยังพอเป็นของคามิลไม่คาม่าได้มั้งหายเยอะเลยนะถ้าคาม่าแต่คามิลก็ได้แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าตัวยังไม่มาครับอ่ะลองดูฮะเน้นของแท้งมาก่อนรอบนี้ฮะเจอกับลัคกี้โกฟเลยครับใส่แค่ถุงมือมาเดี๋ยวไอเทมมาตรงสายเอง แล้วก็เปิดประตูมิติมาฮะ portal เล็กน้อย ตอนนี้แจ็คของเราเลือดแบบเบิ่มๆมาตีไม่ค่อยจะเข้าฮะศัตรูเรียบร้อยครับสู้ได้อยู่ ไปกันต่อฮะ ผมสามารถเล่น 2 ภาษารวมกันได้เลยนะฮะ ทั้ง multi ทั้ง chrono คู่กัน ซึ่งมันก็จะได้ 7 multi chrono เป็น 4 แต่เดี๋ยวดูกันอีกทีฮะว่าควรจะเล่นดีไหม เพราะว่าตัว Multi Striker ผมไม่ค่อยจะมีเลย คาซาดงคาซาดินอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่โผล่มา มีเป็นอากาลิฮะอาจจะข้ามไปก่อนอยากจะเก็บเงินนะครับ สุดท้ายเราอาจจะไม่ได้ไปตามแผนก็ได้ และไอเทมเพิ่มเติมฮะกระทะไปแล้วตาหลิวหายไปก็จะเหลือเป็นผ้าคลุมไม่ก็เข็มขัดเข็มขัดผมมี 2 อันยังไม่รู้จะใช้ทำอะไรก็มาเป็นผ้าคลุมเลยกัน ซึ่งจะทำเป็น Bloodthirst ได้ 4 บาทออกมาเป็นไลท์ครับไม่ดีเท่าไหร่ฮะแต่ก็มาใช้แก้ขัดได้ครับไปกันที่เวล 7 ใส่ไลท์ลงไปแล้วกัน เป็นสกอร่าขั้นหนึ่ง รอบนี้ฮะเจอกับ Shapeshifter นะฮะมาเป็น mage เล็กน้อยไอเทมของ damage ผมยังไม่ใส่เลยฮะเข็มขัดก็เก็บไว้ไม่อยากใช้อะอยากทำเป็นไซเลเกกมากกว่า หรือไม่ก็จะเป็นรีเดมเอามาช่วยฮิวให้แจ็คครับตอนนี้เด้งเลือดไม่ค่อยจะมีฮะถ้าไม่ multi 7ก็ต้องเป็นโคโนมาเด้งเลือดแทน เดี๋ยวดูว่าตัวอะไรจะโผล่มา 2ดาวครับเป็นเชนและคาสดินมาแล้วนะฮะรอบนี้มีลาคานมาด้วย แล้วก็เจอกับฟอสนะฮะเน้นมาทางเว่ยมี augment ที่เป็นตัว Sentinel ฮะได้รับ item มาก็เน้นทางจำนวนนะครับซึ่งตัวฟอสที่ก็จะ summon ตัวออกมา summon ทหารออกมาเมื่อฆ่าเราได้นะฮะตัวอาจจะเต็มสนามในช่วงท้ายเกมครับถ้ามี damage เยอะๆฮะและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าฝั่งเราก็ล่อยหลอไปพอสมควรฮะยังเหลือแจ็คอยู่ด้านหลังมีแอสเล็กน้อยฮะไม่ได้ใส่ item ไรเลยซึ่งใน patch นี้ก็ใส่ item ชิ้นเล็กๆไปก่อนก็ได้นะครับไหนๆก็มีที่ถอดตอนนี้ผมมี2อันด้วย item เพิ่มเติมฮะออกมาไม่สวยเท่าไหร่ครับได้เข็มขัดเพิ่มมาอีก1อันนะฮะเข็มขัดโคตรจะเยอะกับมีเสื้อเพิ่มมาฮะไปทางคาม่าแทบจะไม่ได้เลยนะคาถาไม่มีแต่ผมมีสโมเดอร์มานะฮะจากในรอบคลิปเนี่ยมันได้มาซึ่งก็จะได้แค่ IE อันเดียวฮะก็ไม่สวยเท่าไหร่มันอย่างดีก็ต้องเป็น item fighter จะได้2ชิ้นเลย Bloodthirst Hand of Justice ไม่ก็ Hand of Justice สเลเกกนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับ Warrior นะฮะก็มีนาบีขึ้นมาเป็น2ดาวฮะก็จะเป็น augment ที่สุ่มตัว4บาทมาให้ครับถ้าเราเก็บไว้มันก็ได้2ดาวได้ง่ายนะฮะเรียบร้อยครับสู้ได้อยู่ฮะนี่ยิงยาวมา10กว่ารอบเลยคุ้มเลยแจ็คเรา Prismatic สุดท้ายฮะมีได้เงินนะครับก็น่าสนใจเราจะได้ไปตัวแพงได้เร็วเอาไปลงเลเวลฮะ Call to Chaos จะสุ่มไปหน่อย หรือไม่เราจะเอา New Recruit ก็ได้เหมือนกันฮะผมจะได้ dupe มาแล้วก็ได้ลงตัวเพิ่มด้วยซึ่งก็น่าสนใจอ่ะ โอเคมาลงตัวเพิ่มกันดีกว่าแล้วได้ซิเลียนมาฮะ2ดาวมอร์กาน่ามานี่เราเปิด pre-server แล้วฮะผิดแผนไปหน่อยแต่ก็เล่นไปเถอะตัวมันไม่มาตัวมาอะไรก็เล่นไปอ่ะจัดเป็นมอร์กาน่าเราโชจินแล้วกันนะฮะเล่น pre-server ไปเป็น3 pre-server ฮะขาดอีก1ตัวเผลอๆได้4 pre อ่ะ เล่นแจ็คอยู่ดีๆมา pre-server ได้ยังไงกันก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราเล่นมอร์กาน่าสายแบบ damage จ๋าๆมาเลยนะฮะอยากจะให้แบบเน้น skill อาจจะหาคาถามาเป็น Jewel Gauntlet นะครับไม่อยากให้ยืนนานไม่อยากให้เป็นพลาง fighter เพราะว่าแจ็คของเราก็ช่วยยืนให้อยู่ละหา damage จ๋าๆมาช่วยให้เก็บได้เร็วดีกว่าอ่ะตอนนี้ใส่เป็นโชจินได้ mana ได้เร็วขึ้นเล็กน้อย mana ค่อนข้างเยอะนะมอร์กาน่า มากันต่อดีครับเปลี่ยนแผนนี่ไปต่อไม่ถูกแล้วเหมือนกันก็ ตามมีตามเกิดแล้วกันนะฮะตัว5บาทอะไรมาก็เล่นฮะคงจะไม่เป็นตามแผนละว่าคาบ้า4บาทก็ไม่มาสักทีคาลิสต้าก็ไม่มีฮะโยกมาเป็น5บาทไปเลยก็เล่นตามตัว5บาทที่มันมีแล้วกันครับรอบนี้ฮะเจอกับเอลดิสครับสู้ได้อยู่ทีมนี้เขามีคาม่าเนี่ย ส่วนไอเทมฮะเหลือคาถาเดี๋ยวเราไปเอาเป็นคาถานะครับก็มาให้เป็น Jewel Gauntlet skill มอร์กาน่าจะได้ critical ได้นะครับ อ่ะเป็นไปตามแผนไหมล่ะตอนนี้สโมเดอร์จะ2ดาวแล้วนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพื่อนเลยเราอะมี charm ครับ emblem แบบสุ่มนะครับซึ่งออกมาเป็นBlaster ฮะมีเกี่ยวกับเพื่อนแล้วนะตอนนี้ <laughs> ก็คือให้ Blaster มอร์กาน่าไปเลยอะโอเคไปมันอย่างเงี้ยแหละเผลอๆ Multi Striker อาจจะออกครับผมอยากได้โครโน4เอามาหยุดเวลาสักเล็กน้อยครับซึ่งไอเทมที่เหลืออยู่ก็มีแต่ของแท้งๆเลยนะฮะไม่ดีเลยอ่ะเดี๋ยวผมเจาะเกาะอีเวนต์ชาวแล้วกันครับเผื่อให้สโมเดอร์ได้ตีได้แรงขึ้นเล็กน้อยฮะแล้วเรามีเป็นบาทครับลงเป็นตัวต่อไปในเลเวล9เลยครับเป็น4 Preserver ส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับไฮโลฮะมี Multi Striker ครับก็มีคาริซ่าโผล่ขึ้นมาเรียบร้อยลองดูครับสู้ได้ไม่ได้นี่อยากจะเน้นทางสโมเดอร์ฮะแต่สโมเดอร์ไม่มีไอเทมอะไรเลยของไม่ดีเดี๋ยวไปหาข้างหน้าแล้วกันครับรอบนี้ไหวไม่ไหวฮะมอร์กาน่าเราได้ critical ขึ้นมาก็เหมือนว่าจะตีได้แรงมากขึ้นแต่ติดที่ว่าไม่มีดูดเลือดฮะวางตัวแถว2ไม่มีดูดเลือดมันจะตายง่ายไปหน่อยก็ได้โล่มาเล็กน้อยฮะก็ได้ Preserver มาช่วยเด้งเลือดแล้วก็ดูเหมือนว่าจะสู้ได้อยู่ชนะไปฮะ บาทมาเพิ่มเติมอีก1ตัวฮะอาจจะได้ขายพวก Multi Striker อาจจะไม่เล่นนะครับผมไป4โคโนน่าจะคุ้มกว่า ไม่รอแล้วไป9ดีกว่าฮะจะเก็บชนะต่อเนื่องฮะเผื่อว่าวันนี้เราจะได้คอนเทนต์100แต้มเต็มแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันอ่ะมีเป็นไดนาฮะและคาม่าที่จะโผล่มามอร์กาน่ามา1ตัวต้องล็อกอะ รอบนี้ครับเจอกับฟอสนะฮะก็จะมีหุ่นที่วางล็อกเก็ตให้ฮะบวกโล่บาบวกกันกายภาพกันเวทมาครับให้กับตัวแนวหน้าด้านหลังก็จะเป็นเว่ยฮะขึ้นมาเป็น2ดาวบีโชจินครับกับจีเวลกัตเลตฮะ skill ได้ critical อยู่ซึ่งในตอนนี้เราทำเป็น4 Preserver ฮะก็จะได้เด้งเลือดได้ดีมากขึ้นฮะให้กับทั้งทีมรวมทั้งตัวบอกาด้าด้วยฮะที่ตอนนี้ไม่มีดูดเลือดก็ต้องเด้งเลือดสู้เอาฮะแล้วก็จะตายไม่ตายสักทีฮะได้ skill ได้โล่ขึ้นมาฮะกันตายชนะไปครับ และไอเทมชิ้นเล็กเซตสุดท้ายฮะโอ้โหออกมาของแท้งกันอีกแล้วเสื้อ2ตัวฮะมันจะเยอะไปไหนของแท้งผมแบบล้นๆเลยนะฮะแล้วก็ได้2ดาวมาเป็นเฮคาริมฮะเดี๋ยวเราอาจจะสุ่มเล็กน้อยฮะตอนนี้ได้คาบ้าจะขาดคาบิลอ่ะถ้าได้คาบิลมาเราจะได้4โครโดนะซึ่งก็เดี๋ยวเตรียมไอเทมให้กับคามิลหน่อยจะเป็น Hand of Justice ครับได้ดูดเลือดสักนิดหนึ่งฮะสรุปก็คือวันนี้น่าจะเน้นทาง Preserver โคโดฮะ 4-4 ฝากไอเทมไว้ที่เฮคาริมก่อนนะครับ เป็น Hand of Justice ก็สโมเดอร์อาจจะไม่เน้นนะ เราไปให้มอร์กาน่าเป็นตัว Blaster เน้นแทน รอบนี้เจอกับวอริเออร์ฮักเวนยังไม่2ดาวเลยครับ มีเป็นฟิโอรา2ดาวแทนซึ่งก็สู้ได้อยู่ เฮคาริมมาอีกหนึ่งตัวฮะเฮคาริมนี้ได้ rework มานะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะเก่งอยู่อ่ะมีเป็นเวกครับและได้ตะหลิวมาตะหลิวไม่รู้ทำอะไรแต่หยิบมาไว้ก่อนนะฮะไม่มีของผสมด้วย <laughs> เผื่อว่าในวงล้อจะมีอีกอันหนึ่งก็เป็น2ตะหลิวไปเลยอ่ะผมดุบฮะเอามอร์กาน่าขึ้นมาเป็น2ดาวครับเราจะเก็บคอนเทนต์ 100% ฮะ HP ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หลายๆทีมก็เริ่มจะโหดขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างบ้านนี้ก็ตราเอลดิต2อันเลยครับขาดอีก1อันจะเป็น10เอลดิตเลยซึ่งก็น่ากลัวอยู่ฮะตอนนี้เลเวล9แล้วด้วยนะครับและเขามีเข็มขัดเตรียมไว้ฮะก็จะต้องลุ้นในชามนะฮะว่ามีตะหลิวออกมาหรือไม่นะกลับไปเวล10ทันหรือเปล่าครับอ่ะรอบนี้ฮะสู้ได้หรือเปล่าฮะมอร์กาน่าเรา2ดาว HP ยังพอจะมีอยู่โดน stun ไปเล็กน้อยฮะครึ่งหลอดครับใกล้จะตายและ skill มาฮะได้โล่มาหน่อยนึงแจ็คเราหายไปแล้วนะแทงเริ่มไม่ไหวแล้วครับ ได้ขาม่าฟรีฮะขาม่าเราขึ้น2ดาวเลยโอเคเลยผมอาจจะต้องโละ Multi Striker ออก ราคาทับ2ดาวไป1ตัวโอเคเดี๋ยวผมเอาคาม่าลงไปก็เดี๋ยวเราเป็น4โครโนนะฮะ เอาไทม์เค้นลงมาครับกับอีกหนึ่งตัวที่น่าเอาลงไปคือไดอาน่านะไดอาน่าตอนนี้เอาไปแทนเฮคลิมนะครับผมน่าจะคำนวณผิดไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเปิด Multi Striker ให้กับคามิวฮะซึ่งตอนนี้คามิวไม่มีอยู่กับบ้านนี้แทนซึ่งบ้านนี้ก็เล่นเป็น Multi Striker นะฮะมีเป็นนาซัต2ดาวและ15วิทำงานครับตีได้แรงมากขึ้นฮะตอนนี้แจ็คเราไม่ไหวแล้วฮะเริ่มจะแทงไม่ถึงแนวหลังฮะอยู่แค่แนวหน้าก็แตกพ่ายครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะพอสู้ได้อยู่มีมอร์กาน่าช่วยแบกครับ Multi Striker ก็มีตรานะฮะแต่ไม่เป็นไรมั้งว่าไม่ต้องเปิดก็ได้ผมอยากได้ไดอาน่ามาจะได้เป็น2ดาวเรามี5บาท2ดาวใช้จะได้สบาย ติดแค่ว่าตอนนี้แท้งของแท้งมันเยอะไปแล้วสโมเดอร์ไม่มีของเลยฮะ <laughs> อ่ะล้างข้อมูลครับไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนสักอย่าง เดี๋ยวขอสุ่มเล็กน้อยนะฮะหาตัว5บาท2ดาวใช้กันจะได้ยิงยาวได้หน่อยแต่ก็ไม่เจอฮะเสียไป10ทองฟรีๆได้มาเป็นไบรอาแทนฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับพรีเซเวอร์ฮะมีเป็นฟอสและก็ไพโลเล็กน้อยฮะได้ตราบลัสเตอร์มาเหมือนกันครับให้กับทวิสไปและใช้เป็นวารัสครับเน้นทาง skill ฮะวารัสพรีเซเวอร์มีเป็นโชจินกับเจาะเกาะอ่ะโคโนเราทำงานครับหยุดเวลาอ้าวโอลาฟมีต้านซีซีครับจาก skill ของตัวเองครับทำให้ตีต่อได้ครับแต่ยังเพิ่ง1ดาวครับก็เลยทำอะไรได้ไม่มากครับอ่ะรอบนี้ครับสู้ได้อยู่นะมอร์กาน่าเรายังเลือดเยอะอยู่แจ็คเราก็ยังไม่ตายครับ มี charm ครับเพิ่มความเร็ว7วินาทีนะครับ 40% อ่ะจัดไปฮะผมเก็บตังค์ก็ได้ฮะผมว่าจะสุ่มหา5บาท2ดาวแต่เดี๋ยวไว้สุ่มเวล10ก็ได้ รอบนี้ฮะเจอกับเอลดิทนะครับใกล้จะแตกแล้วฮะไปเวล10ไม่ทันนะครับเวล9อยู่เข็มขัดไม่รอแล้วฮะใส่ให้คาม่าเรียบร้อยฮะกลายเป็นโมเดลโรเดมิคอนครับได้ skill เผาขึ้นมาฮะแล้วก็ซีซีเราทำงานครับหยุดเวลากันสักหน่อยฮะฝั่งเราดูเหมือนว่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะเลือดค่อนข้างเยอะเลยอะศัตรูกว่าจะเจาะได้แต่ละตัวฮะแจ็คเราจะแตกแล้วครับเรียบร้อยฮะแจ็คหายไปเหลือมอร์กาน่าฮะมอร์กาน่าโดนวอลลีแบร์ตบอยู่ครับฆ่าวอลลีแบร์ไปได้ฮะไปถึงแนวหลังเลือดก็จะแตกเหมือนกันฮะจะตายแต่ก็ได้โล่ขึ้นมาครับและก็เรียบร้อย มาครับ4ทีมสุดท้ายกับ100แต้มเต็มนะฮะเอาเรื่องอยู่เนี่ยได้แจ็คมาแค่ตัวเดียวกับไอเทมแทงๆทั้งนั้นเลยฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปกันที่เลเวล10เลยกันครับรอบนี้ถ้าเราชนะได้อีก10ทองด้วยส่วนไอเทมฮะไอเทมตอนนี้มันอยู่ที่ไดอาน่าฮะ เอาชัวร์ๆตรงนี้เลยก็เดี๋ยวเป็นเฮกเทคกันเบสแล้วกันฮะได้ฮิวพงฮิวเพื่อนสักหน่อยแล้วก็ไปกันที่เวล10ครับใส่เป็นไบรอาลงไปแก้ขัดสุ่มหาตัวเพิ่มเติมนะฮะ ไบรอาคงมาจะไม่ต้องกินนะครับมีเซลาด ไม่มีของมหาชามก็พอจะได้อยู่อ่ะเดี๋ยวดึงมาไว้ก่อนแล้วได้มาสโมเดอร์ฮะ2ดาวกับบอร์กาน่าอีก1ตัวมา เจอกับมันติไซเกอร์ฮะคาริซ่า2ดาวครับไบรอามาเหมือนกันฮะแล้วมี3ดาวออกเป็นหุ่นโกเลมนะครับมีเฟโอล่ามา2ดาวเช่นกันฮะเปิดวอริเออร์มาแล้วไดอาน่าฮะไป skill กลางวงครับแทบจะทำอะไรได้ไม่มากเลยและหยุดเวลาฮะด้วยโครโดแต่ฝั่งเราหยุดมีพีเซเวอร์ช่วยเด้งเลือดให้เล็กน้อยครับและ15วิดูเหมือนจะทำงานฮะเป็นตัวโกเลมฮะที่ใส่เทมมาเป็นบิ๊กเจมตีแรงขึ้นมาทันทีเลยฮะโอ้โหแนวหน้าผมหายหมดเลยเหลือมอร์กันน่าไม่ไหวครับแตกเรียบร้อยฮะ100แต้มเราโหเสียดาย จบแล้วฮะคอนเทนต์100แต้มแต่ทีมนี้คือเลือดเยอะมากเลยนะเจาะยากมากมอร์กาน่าไม่ค่อยไหวละต้องหาตัวแบกเพิ่มเติมฮะและไอเทมแท้งผมโคตรเยอะเลยอ่ะนอร่ายูมิมาครับเดี๋ยวเอานอร่ายูมิลงไปช่วย buff stat ให้กับมอร์กาน่าเล็กน้อยเลยกันนะครับแล้วก็มีเป็น charm ครับที่ได้รับตัวแบบสุ่มฮะ1 2 3 4 5ทองนะฮะในร้านค้ามา โอ้โหไม่ตรงที่เล่นอีกเซลาดครับไม่ได้เล่นฮะ ส่วนอีกหนึ่งทีมก็จะเป็นฟอสนะฮะมีโอลาฟขึ้นมาเป็น2ดาวละมีนาซัตเลือดเบิ่มๆมาอีกผมว่าผมติดตรงที่ว่า damage คนเดียวมันไม่พอฮะแดน่าก็ไม่2ดาวคามิลเราก็ไม่มีฮะมีเป็นสโมเดอร์ที่ไม่มีไอเทมตรงๆเลยนะครับอ่ะติดนาซัตครับนาซัตเลือดเยอะไปหน่อยค่านาซัตช้าฮะไปถึงแนวหลังไม่ทันแนวหน้าเราหายหมดแล้วฮะบอกกันหน้าเอาไม่อยู่ละแตกพ่ายครับ มิลิโอมาทำไม อันนี้ได้สัตว์สถานได้ฉีกกระชากครับผมผ่าต้านเวทครับลดต้านเวทเราไม่มีนะฮะ ส่งกันต่อเจอสโมเดอร์ฮะเจอเป็นคาม่าฮะมาผมลุ้นตัว5 บาท 3 ดาวไหมขาดอีก4ตัวฮะไม่รู้เจอไม่เจอ แต่ตัวที่อยากเจอคือคาบิลครับมันเป็นตัวสำคัญมากเลย <laughs> แต่ไม่เจอนะครับเน้นตัวไหนไม่เจอตัวนั้นไม่เคยเป็นตามแผนสักอย่างฮะอ่ะรอบนี้เจอกับมัลติไซเกอร์ฮะที่มีคาบิลมีเป็นนาซัตมาแท้งนะฮะแต่เป็นทีมโคลนก็น่าจะพอสู้ไหวมั้ง15 วิเขาทำงานเนี่ยตีได้แรงขึ้นครับแต่ดูเหมือนว่าฝั่งเรายังเหลือเยอะอยู่นะดันไปถึงด้านหลังได้แล้วฮะแจ็คยังคงอยู่ก็เรียบร้อยครับชนะไป วงล้อฮะได้เลือกคนสุดท้ายนะครับมีเป็นมอร์กันน่าที่เอามาลุ้น3ดาวได้ฮะเอาไปหรือเปล่าและได้เดทเบดมาด้วยฮะเราจะได้ให้กับสโมเดอร์ มาสักทีฮะคาบิวโหรอมันเนิ่นนานและตังไม่มีอาจจะต้องขายไอ้เจ้าเวกทิ้งไปครับก็จะเป็น4โครโดเท่าเดิมฮะแทนเวกไปแล้วกันครับแทนซีเรียนไม่ได้ฮะติดพรีเซเวอร์ เหลือทาลิกฮะทาลิกมาแทนเชนนะครับหรือไม่ก็จะเป็นเฮคาริมฮะที่ขายทิ้งไปซึ่งมาแทนเชนจะดีกว่าได้มาติไซเกอร์มาด้วยอ่ะลองดูฮะรอบนี้รอดไม่รอดครับใส่คามิวเข้าไปแต่ไอเทมยังอยู่ที่ไดอาน่านะฮะต้องรอ2ดาวมั้งตอนนี้น่าจะยังไม่ไหวครับและ15วิเขาทำงานครับตีได้แรงขึ้นครับมอร์กาน่าเราแทงไม่ไหวแต่ตอนนี้สโมเดอร์มี damage มากขึ้นฮะก็ดูดีขึ้นมาเล็กน้อยครับเดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนไอเทมให้กับคามิวใส่ฮะ ไลอามาอีกหนึ่งฮะแล้วมีเป็นเมเจอร์โพลีมอฟนะครับก็จะเปลี่ยนตัว4บาทเป็น5บาทและเปลี่ยนคาม่าผมกลายเป็นคามิลนะฮะโอเคไม่เลวเลยแต่ต้องหาคาม่ามาใหม่ <laughs> ยังไม่ได้ถอดไอเทมฮะโบแต่ดูตัวว่าจะเอาอะไรลงไปดีเพราะว่าตอนนี้จะลดโคโนไปเหลือแค่2แต่ก็ไม่รู้จะใส่อะไรไปแทนหรือไม่ต้องหาตัว5บาทอะไรมาใส่แทนดีฮะรอบนี้ครับเจอกับฟอสครับบีเป็นไพโลและแจ็คผมกำลังจะแตกครับไม่ไหวฮะทนทานนาซัตไม่ไหวถึกเหลือเกินได้คามิลครับช่วยเก็บไปฮะโอ้โห damage ค่อนข้างดีเลยแม้ว่าจะยังไม่ใส่เทมเลยเนี่ยตัวสำคัญฮะเพิ่งจะมาฮะและได้2ดาวมา จบคลิปเรียบร้อยนะฮะไอเทมยังไม่ได้เก็บพับช่องค่อนข้างเต็มได้ไดนาขึ้นมาเป็น2ดาวและคาม่ามาแล้วฮะโอเคไม่เล่นแล้วไบรอาผมไปโครโน4กลับมาเหมือนเดิมแล้วกันให้คามิลได้โหดๆหน่อยฮะตอนนี้คามิลผมใส่ Hand of Justice ฮะเดี๋ยวหาไอเทมอีกชิ้นหนึ่งฮะเป็นอะไรดีเรามีที่ทุบอยู่ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะมีเป็นซาเลเกตครับจัดไปกับอีกชิ้นหนึ่งผมว่าเป็นเทคเทคก็ไม่แย่ฮะจัดไปดีกว่าและก็มีชามครับสุ่มตัวฮะได้มอร์กาน่า2ดาวฮะนอร่ายูมิ2ดาวครับโอเคได้ลุ้น3อยู่นะ ยังไม่ได้จัดตัวเลยอ้าว ผมต้องให้คามิวไปทางขวาฮะจะได้ไปหาคาริซ่าได้ครับตอนนี้คือคาริซ่าตีฟรีฮะผมจะล้วงคาริซ่าไม่ได้อยู่ทางซ้ายมันเดินไกลมากอ่ะลองดูฮะคามิวเรา2ดาวแล้วฮะเก็บแนวหน้าได้ดีมากขึ้นหรือไม่โลโดทำงานครับหยุดเวลาไปฮะแต่ไบรอาเหมือนจะมีกันซีซีนะครับมีเป็นควิกซิลเวอร์ส่วนคามิวผมหายไปแล้วครับไม่รู้โดนอะไรดูไม่ทันและนั่นแหละฮะไม่มีตัวล้วงคาริซ่าฮะต้องย้ายตำแหน่งตรงนี้ติดแค่ตำแหน่งละย้ายไม่ทันคามิวเราตายเร็วไปหน่อยฮะโมแต่ตีแทงครับเรียบร้อย2ดาว2ตัวฮะสโมเดอร์ฮะแล้วก็มีบัมเบิลเวสครับยืนกันเข้าไป อยากลงทาริกแต่ทาริกไม่2ดาวอะฮะเชนมันไม่ไหวละแทงไม่ได้อะเดี๋ยวผมลองย้ายตำแหน่งดูครับ โอเคถ้าเขาไม่ย้ายหนีนะก็จะโดนอยู่นะครับและก็เรียบร้อยฮะโอเคคามิลเราน่าจะเจาะไปถึงคาริซ่าได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูฮะส่วนมอร์กาน่ามันไม่ไหวฮะมันเจาะไม่ไหวต้องหาตัวล้วงคาริซ่าที่ตีฟรีด้านหลังครับและตอนนี้คามิลของเรากำลังจะตายฮะแต่ดูดเลือดกลับมาทันอยู่ครับแล้วก็หยุดเวลาไว้พอดีฮะได้เด้งเลือดมาหน่อยครับได้ skill อีกทีหนึ่งก่อนตายและเก็บนาซัตไปอ่ะเคลียร์นาซัตไปได้อย่างนี้ฮะไปถึงแนวหลังได้แล้วฮะแม้ว่าตัวคามิลจะไปไม่ถึงแนวหลังแต่ส่งเพื่อนไปแทนอย่างนี้เรียบร้อยครับ จบเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทีม Preserver Chrono นะฮะอย่างละ4ติดที่ว่าคาวิลมาช้าไปหน่อยฮะถ้ามาเร็วกว่านี้ได้2ดาวเร็วก็อาจจะได้เห็น 100% นะฮะเลือด damage ผมไม่ค่อยพอด้วยฮะหลายๆทีมที่เราแพ้ก็คือเป็นนาซัตนะติดนาซัตแบบเลือดเบิ่มๆมามีแค่ Shapeshifter ขั้นเดียวฮะก็เบิ่มแล้วครับกับทีมผมไม่มีตัด heal ด้วย item มีที่ทุบอยู่ไม่ได้ทุบบอกตรงๆเลยลืมนะฮะไม่ได้ทุบ มองเมินไปเลยกับของเชนฮะถ้าเปลี่ยนมาให้ลาคานก็อาจจะแทงได้ดีกว่านี้หน่อยหนึ่งนะตอนแรกว่าจะขายเทียนทิ้งแล้วก็ใส่เป็นทาริกมาแทนครับซึ่งอาจจะแทงได้ดีกว่าแต่ไม่ได้2ดาวก็ไม่ได้ลงไปสักทีนะฮะก็ใช้เชนยาวๆไปอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง Over Top Up ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Over Top Up กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ